คอมเมนต์ชาวต่างชาติ หลังคลิปไวรัลเหตุการณ์สุดประทับใจ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เนเธอร์แลนด์ เดินหลงเข้างานขาวดำเพราะเข้าใจผิดว่าเป็นศูนย์อาหาร เนื่องจากบริเวณดังกล่าว ตั้งอยู่ติดตลาดนัดและคาเฟ่ อีกทั้งมีการจัดโต๊ะและอาหารคล้ายงานเลี้ยงทั่วไป แทนที่เจ้าภาพนะครับจะมาตำหนิหรือว่าเชิญออก กลับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เสิร์ฟชาเย็น นมเย็นและปาท่องโก๋ พร้อมจัดอาหารชุดใหญ่ ให้รับประทานฟรีนะครับ แม้ภายหลังนักท่องเที่ยวจะทราบความจริง และก็รู้สึกเกรงใจนะครับ แต่เจ้าภาพก็ยืนยันให้นั่งทานต่อด้วยรอยยิ้ม เรื่องราวดังกล่าวนะครับ ถูกเผยแพร่ออกไป โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชรันทรเฉลิมเกียรติ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ และมีการอัปเดตล่าสุดนะครับ เพิ่มเติมในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ จนกลายเป็นไวรัลหลายล้านวิวเลยนะครับ ชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยชื่นชมว่าเป็นภาพสะท้อนน้ำใจคนไทยนะครับ ที่ยังคงแบ่งปันความเมตตา แม้ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าก็ตามนะครับ ซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็คนไทยมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลย อย่างเช่นนะครับ ท่านนี้เนี่ยมากล่าวว่า พวกเรามักจะล้อเล่นกันว่า ถ้าคุณหิวก็แค่แวะงานแต่งหรือว่างานขาวดำ เดี๋ยวก็มีสักงานหนึ่งแถวนั้นเสมอ หรือว่าท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมรักประเทศนี้ และผู้คนของที่นี่ผมจำได้ดีว่าเมื่อสิบปีก่อน ตอนนั้นเนี่ยผมแค่เดินอยู่บนถนน แล้วเดินผ่านกลุ่มคนที่กำลังกินบาร์บีคิวแบบไทยอยู่ ผมไม่ได้รู้จักพวกเขาเลย แต่พวกเขาเริ่มคุยกับผม แล้วก็ชวนผมไปนั่งกินด้วย ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ตอนที่โตในยุโรปเลย แล้วก็อีกคนนะครับตอบว่าหัวใจที่ยิ่งใหญ่ยังคงมีอยู่ และท่านต่อมาครับมาตอบว่าใช่มันแตกต่างจริงๆ แล้วก็มีคนไทยนะครับมาตอบว่ากลับมาอีกนะคะ คนไทยยินดีต้อนรับคุณ ซึ่งก็ได้มีอีกคนนะครับมาตอบว่านี่แหละเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่แหละความเป็นไทยที่แท้จริง พวกเขาปฏิบัติกับคนแปลกหน้าเหมือนคนของตัวเอง เป็นวัฒนธรรมที่ไม่ปล่อยให้ใครกลับบ้านแบบท้องว่าง ไม่ว่าโอกาสนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม หรือว่าท่านต่อมานะครับมาแซวว่าหลังครัว คุณยังสามารถไปร่วมคาสิโนได้ด้วยนะ หรือว่าท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าตัวอย่างที่ดีของการต้อนรับแบบไทย หรือว่าท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าตอนฉันเรียนมัธยมที่ฟิลิปปินส์ถ้าเห็นงานแบบนี้ เราจะหยุดและกล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัว แล้วก็ได้กินอาหารฟรี แล้วเราก็เล่นคาสิโนด้วย และก็อีกคนนะครับตอบว่าดูเหมือนว่าเราจะมีวัฒนธรรมที่คล้ายกัน โดยเฉพาะคาสิโนแบบทำเองในท้องถิ่น และท่านต่อมานะครับมาตอบว่าฉันเคยไปฟิลิปปินส์และสงสัยว่าทำไมเราถึงมีความคล้ายคลึงกันทางวัฒนธรรมกันมากทั้งที่อยู่ห่างไกลกันมากและผู้คนก็ดูหน้าตาเหมือนกันด้วยแยกไม่ออกเลยว่าคนไหนคนไทยหรือว่าคนไหนเป็นคนฟิลิปปินส์ และท่านต่อมาครับแสดงความเห็นว่า ผมว่าพวกเขา น่าจะเป็นพวกที่กินฟรี แล้วก็อีกคนนะครับตอบว่า คุณรู้ได้ยังไงว่าพวกเขาไม่ได้ให้เงินหลังจากกินเสร็จ การที่คุณตั้งสมมติฐานในแง่ลบทันทีหลังจากอ่านเรื่องนี้มันสะท้อนตัวตนของคุณมากกว่า หรือว่าท่านต่อมาครับแสดงความเห็นว่า เรื่องแบบนี้ก็เกิดกับสามีของฉัน ตอนที่เขาเดินเที่ยวชมวัดหลายแห่งในกรุงเทพเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเก้า เขาทั้งกระหายแล้วก็หิวเลยอยากจะสั่งอาหารแต่กลับได้รับการต้อนรับให้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับญาติของผู้เสียชีวิตในงานนั้น ความมีน้ำใจแบบนี้เขาไม่เคยลืมเลยจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็อีกคนนะครับตอบว่าผู้คนน่ารักของประเทศไทย หรือว่าท่านต่อมานะครับแสดงความเห็นว่าคือสิ่งที่ผมรักมากที่สุดในประเทศไทยความมีน้ำใจไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ผมได้สัมผัสด้วยตัวเองหลายครั้งแล้ว ผมหมายถึงความมีน้ำใจ ในเยอรมนีมีการแข่งขันที่โหดร้ายและความอิจฉาริษยาน่าเสียดายที่ผมต้องเจอมันอีกครั้ง และก็อีกคนนะครับตอบว่าฉันอาศัยอยู่ในเยอรมนี เยอรมนีก็สวยฉันมีเพื่อนร่วมงานที่ดีขยัน ฉันมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่ พวกเขาชอบประเทศไทย ฉันชอบเยอรมนี ฉันทำงานในเยอรมันและฉันจะได้รับเงินบำนาญในภายหลัง และท่านต่อมาครับแสดงความเห็นว่าผมเคยอาศัยอยู่ในไทยหนึ่งปีครึ่งเมื่อหลายปีก่อน ผมชอบเดินเล่นหรือว่าปั่นจักรยานและในเส้นทางนั้นมีวัดแห่งหนึ่ง ที่มีกิจกรรมสารพัดเกิดขึ้นตลอดเวลา ผมได้รับเชิญแทบทุกอย่างความมีน้ำใจแบบไทยน่าทึ่งมาก งานแต่งงานขาวดำซ้อมขบวนพาเหรด คุณจะเรียกอะไรก็ตามผมไปมาหมด แล้วก็อีกคนนะครับตอบว่าในเมืองของผมที่สหรัฐ มีวัดไทยที่ขายอาหารและนวดราคาถูกมากๆผมถามพวกเขาว่าทำธุรกิจอยู่ได้อย่างไรพวกเขาตอบว่าไม่สนใจหรอก เงินนั้นส่งกลับประเทศไทยเพื่อเลี้ยงเด็กยากจน และท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความเห็นอีกว่า พวกเรา อาศัยอยู่ในไทยมาระยะหนึ่งแล้วแต่ช่วงแรกๆเราเผลอไปอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง ที่กำลังจัดงานแบบนี้ เราถูกชวนให้มาร่วมรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม เป็นประสบการณ์ที่พิเศษตอนนี้เรารู้แล้วว่านี่เป็นเรื่องปกติในหมู่คนไทยที่เป็นมิตรและมีน้ำใจและท่านต่อมาครับแสดงความเห็นว่าเจ้าภาพใจดีมากที่ให้พวกเขาอยู่ต่อแต่ถ้าเป็นฉันคงไม่ขออยู่ต่อหลังจากนั้นงานในไทยจัดหลายวันบ่อยครั้งที่ครอบครัวทำและเสิร์ฟอาหารเอง ตอนงานคุณยายฉัน ฉันแทบจะเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่แล้ว กับบรรดาป้าๆในครัวที่ทำอาหารจานแล้วจานเล่าแสนอร่อย เราคงหัวเราะกันหนักมาก ถ้ามีชาวต่างชาติโผล่มา ก็คนนี้ครับเป็นคนไทยนะครับ หรือว่าท่านต่อมาเนี่ยแสดงความเห็นว่าความมีน้ำใจแบบไทย คอมเมนต์ต่อไป บังเอิญหรอ พวกเขารู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ อาหารฟรีหรอ เอาสิ เฮ้เพื่อน คอมเมนต์ต่อไปครับ กล้ามากที่ยังอยู่ต่อ ทั้งที่รู้ว่าเป็นงานขาวดำ ไม่สำคัญว่าครอบครัวจะต้อนรับหรือไม่ พวกเขาอาจไม่อยากมีปัญหาตามมาถ้าปฏิเสธ เพราะว่านักท่องเที่ยวบางคนก่อเรื่องเมื่อถูกบอกว่า ไม่ นี่มันเสียมารยาท คอมเมนต์ต่อไป พวกเขาดูเหมือนชาวยุโรป อเมริกันคงจะถาม ถ้าคิดว่ามันแปลก อาจจะเป็นชาวรัสเซียก็ได้ คอมเมนต์ต่อไป มันก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเผลอเดินเข้าไปแล้ว โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่การขออยู่ต่อเนี่ย มันดูไม่เหมาะสมเลย ถ้าผมเป็นนักท่องเที่ยวแล้วทำแบบนั้น ผมคงรู้สึกแย่มาก ที่จะนั่งอยู่ต่อ ถึงแม้ว่าเขาจะต้อนรับก็ตามว่าท่านนี้นะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับว่ามันเคยเกิดกับผมเหมือนกัน แต่เป็นงานแต่ง ผมไปกับเพื่อน ปั่นจักรยานผ่านชนบทใกล้เชียงรายตอนบ่ายสอง เป็นร้านอาหารบ้านๆ แล้วถามว่าเรากินได้ไหม หมายถึงอยากรู้ว่าเขาเปิดไหม